สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าสู่รายการส่งมอบรถสวยๆ ประจำโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์999นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่ออาร์มพัทธิตาสุขสวัสดิ์ค่ะ ตัวแทนจากบริษัทเดอะชนีจำกัดสำนักงานใหญ่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศการรับรถวันนี้ครับ
ก็บรรยากาศก็ดีค่ะ ดีมากๆเลยพี่ๆทีมงานอบอุ่นทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกคน แล้วก็น้องนุ่นนะคะ เป็นเซลล์ที่น่ารักมากที่แบบแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็คุยเรื่องบัตเจตได้ด้วยอะไรอย่างนี้ บริการดีประทับใจแน่นอนค่ะ สมคำล่ำลือในที่เป็นช่องดังใน TikTok
เฮียสองคนให้การต้อนรับดีไหมคะ
ขอกล้องเข้ามาใกล้นิดนึง จะบอกว่าหล่อมาก ตัวจริงก็คืออัธยาศัยดีหล่อ แล้วก็แนะนำอยากอยู่ใกล้ๆทุกวันเลยค่ะ
ฝากให้แบบแนะนำทางเต็นท์หน่อย
ฝากไปถึง วัยทำงานแล้วก็น้องๆนักศึกษาที่แถวนี้ก็นักศึกษาเยอะเนาะ
ใช่
ที่ต้องการมองรถนะคะรถเก๋งดีๆสักคันหนึ่งราคานักศึกษาราคาย่อมเยาแล้วก็ที่เพิ่งเข้าทำงานนะคะ ก็สามารถมาซื้อหรือว่าซื้อผ่านในช่องทางแชทได้เลยไม่ว่าเขาจะมีทางช่องทาง LINE TikTok IG นะคะ
รถสวยและดีขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ แล้วเจอกัน